เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาปิ อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขูอามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติเต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะเมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะ ปริจิตายะสุสมารทายะ เอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเม เอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะมะปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอัคคิวา วิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรัมมโลกูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุคราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอัตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสาภาอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุริสาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอนริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ มนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสาเพปุราติมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ เหติมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายติสายภูตาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสาย ปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคาราอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภา วปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ปุราธิมายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราธิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา อุปริมายติสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายติสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายติสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจจิมายติสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสายะ อริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายติสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายติสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปุราติมายติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ ปุราธิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราธิมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราธิมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราธิมายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ ปุราธิมายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพ อุตรายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายมนุสสา อเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราธิมายติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปิลนายะอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายสัพเพสัตตา Averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. โดยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ